ครับมาเจอกันในสวนทุเรียนนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ครับก็เวลาประมาณ8:30นะครับนี่ครับ วันนี้ครับเข้าสวนมาเก็บแมลงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทุเรียนแตกยอดอ่อนมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับเราก็จะมาเก็บแมลงครับ เก็บแมลงคืนนะครับมาพ่น ยาพ่นสารป้องกันเพลี้ยนะครับ ช่วงนี้นะครับใบแตกยอดมาประมาณนี้นะครับ ก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ยา กัน พวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นนะครับ ตัวยาที่ใช้นะครับก็จะเป็นฟิโฟนิลบวกฟิโนโบคาร์บนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งเพลี้ยและหนอนนะครับ